วันนี้น้องเลกับอาป้ามาบุญดัง จะให้ดู สีไฮเบิ้งอัน อพาร์ตเมนต์หม่องเก่าน้องเล่อยู่หม่องเนี่ยช้า
여기 여기 시 그마 파 크. 여기 여기
ๆชีโคมา
시그마 파크.
ชีคือมาพัก
음.
โอ้คิดถึงนี่ล่ะน้องเล่เกิดอยู่นี่ล่ะ <laughs> ตึกนี่ล่ะตึกสีอะไรนี่ สีเท่าสี นี่ล่ะตึก เราอยู่ชั้นอะไรนะที่รัก before ฮะ
음?
บุญดังไหม
음.
นี่แหละตึกอันบ้านเก่าแม่น้องเล่กลับมาบ้านเก่าสิมากินนั่นนี่ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะว่า นี่แหละบ้านเก่าแม่น้องเล่รอบๆหมองนี้ก็สิเป็นนั่น อันหมองออกกำลังกาย เวลาอัน ใบไม้อันพีก็งามงามหมองออกกำลังกายเนาะหมองสวนยางข้างล่างก็สิเป็นแม่น้ำข้างบนก็สิเป็นถนน นี่ล่ะตึกนี่ล่ะบ้านเก่าแม่น้องเล่อยู่ ที่รัก before อะไร we stay
10층?
10 ชึ่ง
음.
อยู่ชั้น10บรรยากาศคิดฮอดแต่สมัยเป็นสาวมาอยู่เกาหลีใหม่ๆเนาะ บุญดังถ้าไปข้างหน้าอีกจักหน่อยย่างไปก็สิเป็นนั่น AK เนาะอันนี้ก็ สิเป็นหมองอันท่องเที่ยวเกาหลีอีกหมองหนึง ถ่ายอยู่ในนี่อาจสิบ่ชัดวิลิอันเวลาดอกไม้ขึ้นจังสีสวยงามเพราะว่าหมองตรงนี้มันสิเป็นป่าหมดเลย ข้างล่างก็สิเป็นนั่นแม่น้ำเนาะ เป็นนั่น แบบว่าเขาอัน ขุดให้เป็นแม่น้ำไหม เดี๋ยวที่บายว่าจังไหนล่ะสวยสวย นี่ ตึกนี่ล่ะ นี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ข้างหน้ามัน ที่รักชอนชันนี้ช้าๆนี่ชั้นข้างล่างก็สิเป็นร้านขายของ แม่นางเล่ก็สิมักมานั่งเล่นหมองนี่ล่ะ นี่เลี้ยวมาทางนี้ก็สิเป็น อาจสิเวียนหัวจักหน่อยเพราะว่าแม่น้องเล่อยู่ในหน้ารถเนาะ ก็ดีใจได้มาบ้านเก่าหม่องนี้แม่น้องเล่ก็สิย่างมาเล่นไปเล่นโยคะ อยู่อันข้างๆนี่ก็เป็นอันตึกง่ายๆนั่นก็เห็นปะ ก็สิเป็นหมองช้อปปิ้งเกาหลีใช่ละ ตรงไปนั่น AK นั่น นี่ล่ะ AK Plaza หมองออกกำลังกายตอนนั้นแม่น้องเล่มีน้องเล่กะอหย่างกะโยคะแม่น้องเล่กับมาเล่นอยู่ข้างๆนี่ล่ะนี่ล่ะ AK Plaza จ้ะ บ่แม่นพาซาดอก เออพาซาล่ะ AK Plaza จำผิด <laughs> มันก็โดนแล้วเนาะจักปี2 ปีแล้ว สมัยเป็นสาวแม่น้องเล่กับมาอยู่นี่ล่ะแถวนี้ล่ะมาถ่ายบ้านเก่าให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้กะ มาเป็นหยังจังมาบ้านเก่าเลยมาบ้านเก่าที่เพราะว่าแม่น้องเล่มาเอาอันนี้ เอากระเป๋า สุดที่รัก มาเอากระเป๋าอันนี้เนาะ แม่น้องเล่กะเลยมากินข้าวอยู่บ้านเก่านี่นี่ล่ะ AK ใหญ่ขนาด มีทุกแบรนด์ SK2 อีหยังกะนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ ของในเกาหลีเนาะ หน้าห้าง แม่น้องเล่กะ เอามาให้ส้มอุ้ยอีหยังมันเซลอีหยังนี่ <laughs> นี่ล่ะหมองช้อปปิ้งแต่สมัยเป็นสาวแม่น้องเล่ก็ได้กะมาบ้านเก่าก็คิดฮอดเว้าแล้วก็ได้กะมาถ่ายให้เบิ่ง ตึก